ใครอยากหน้าเด็กนะต้องตัวนี้เลยนะจ๊ะสลิปิมาร์คหรือว่ามาร์คหน้าเด็กของพี่ตัก๊กอยาก,กใหนะ้ทุกคนเปิดใจนะทุกคนลองดูแล้วทุกคนจะหลงรักมาร์คหน้าเด็กตัวนี้ของพี่ตั๊กเลยใครที่มีปัญหาพวกฝ้ากระหรือว่าหน้าไม่สดใสมองคล้ำนะคะมีริ้วรอยผิวไม่กระชับผิวหย่อนยานเนี่ยจบปัญหาตัวเดียวเลย ตัวนี้ตัวเด็ดจบเลยซิลิปิมาร์คมาคหน้าเด็กตัวนี้ของพีจบเลยคือเรามีสารสก,กรัดที่มาจากธรรมชาติแล้วก็วิตามินแบบต่างๆนะคะรวมอยู่ในนี้เข้มข้นมากๆเลยแต่เนื้อบางเบานะทานแล้วไม่หนักหน้าเลยคือมาคหน้าอยิงังเนี่ยทุกคนอาบน้าก่อนนะอาบน้ําล้างหน้าแล้วก็มารคพอมาคเสร็จพูดแบบนี้พี่ตั๊กนี่แล้วก็ไปนอนเลยจ้าไปนอนเลยตื่นเช้ามาให้ทุกคนสังเกตหน้าตัวเองเลย มันจะเด้งมันจะนุ่มมันจะใสามากๆเลยนะจ๊ะอ่ะโปรนี้นะช่วงแนะนําตัวนํำจำเศษให้เลยนะ1กระปุกค่ะ1กระปุก390 2กระปุกนะคะ2กระปุกก็5้าร้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็น5้ากระปุกเนี่ยก็คือ990แต่ถ้าเจกระปุกพี่ตั๊กแถมอีกหนึกระปุกเป็น8นะ 1490เท่านั้นเองจัดทรงฟรีเก็บเงินปลายทางน,นะจ๊ะทุกคนจำชื่อนี้ไว้เลยใครอยากหน้าเด็กต้องสลิปมาร์กตัวนี้มาร์กหน้าเด็กของพี่ตั๊กและทุกคนจะหลงรักจ้า